บัดบกบกบกบ,ก,บ,ก,บกแล้วป่ะเด้จริงใจมัตยบาลหนไม้ก็ยังบ่มหมือักทายสบายดี และกสวัสดีทุกท่านพี่น้องชาวลาวชาวไทยหรือว่าพี่น้องชาวทางประเทศที่กําลังเข้ามาเบิงเข้ามาชมคลิปจากส่องผู้ไทยอาสพรเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพิ่มเป็นกาลังเชือเข้าในการเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องมื้อนี้กาม่าน้าคือเก้ามื้อนี้ตอนเช้านี่มีได้กเกลียวข่าวพี่น้องเลยเพราะว่า,าสิมัด มัดตัวที่เฮ้าเกี่ยวก้อนนะเฮ้าว้นก้อนพี่น้องยันผลตกเพราะว่าได้ยินข่าวเพว่าวันที่เศ้าป่ายเมื่ออื่นเมืออื่นเขา่าสพันยุสงีเฮ้าวนะินนะก็เลยมัดเฮ้าวินีนกกยก่อนหุ่นกะโตกเกี้ยวมือซื่นมือหนึงอแหละเมื่อวานนี้ก็ยังมีท่านได้หุน่นนะเพราะว่ามันยังมีท่านได้แห้งคักพี่น้องเลย มีกามาหน้ากับเมลิวสองคนเมลิวกับพุ่งอะเปินมัดี่ทางนั้นเอากะชีมาเอาโต๊ะพี่น,น้องกุปก่อนมีไหวมันฮอน เดน้ำก่อนเพราะว่าเพราะมันสุมเวลาเขามัดมันจยงนี้มีหาดมัดติดสบายขึ้มันอ่อนน้ำนองก็เริ่มแห้งเริ่มบกมานเลยแล้วพี่น้องนะก,ก็แห้งเลย năm vô thể hơn nào thì hen mới đâu tôi mắt thằng phú lại Там тебя нет. Mắt con, mắt mặt mắt chị nghèo con quá mặt được sợ bài với là không mặt nó đứng không đứng nó.

แล้วละพี่น้องไยมัดได้พูละร้อยปลายเข้ากับมัดมันนี้ก็พอดีประมาณสามร้อยนี่แหละสองคนก็นไม่รู้กับอีกพอมัดว่านี่สามหายสามเฮประมาณ400 400สี่ร้อยสีร่ร้อปายนี่แหละแต่กับคือสีมีได้อันโพดดอตตอนเช้านี่นะ เพราะว่าเด๋ยวนี้ก็มันแดดหวนวแล,แล้วแรกกะเอาสีป้าคือมันแห้งแหงก่อนจังน่อยก่อนตอนบ่ายตอนแรงจึงหุ่นพี่เ้องทีนี้ก็เสี่ยงงวห่มก่อนเพราะว่ามันแดดละสิบเอ็ดประมาณสิบเอ็ดโมงเลยเดี๋ยวนี้งวเ้าไปผูกผัาให้ผม thank <laughs> you กอนลนะลังสิแกงปลาประคอน้อย nhau mà dìm mò này, Vì không mà dìm mò Bè cái đi chơi một bộ bạn này nhá hả kẹp nhá một

จริงใจมรัฐบาลมะมก็ยังมีบ่ม,บมิดอยู่ด้มะกุยอ่อนนะลบงานนี่มาเลยฮ้องโคกเันจต่ยานลดมเบอไม้อย่าลดนเนาะคือปนแต่ยานนะบ้านต่บันแล้วข้าวข้าวพื้นนี่กัรกินใช่า เราไปดอนตาฮิโนดเป็นนายานแล้วนะเด็นเพลงกฮิโนดเลยน้องช้าเอขาคุดคักจะใช้ปลออ่คอยไปน้ามันเอกันดีอ <c oughs> ายน้อยเห็นคักปะนะ <c oughs> นั่นน่ะกับลินน,น่ะเนาะ พักเออทะเลาะเช็คซีก้าววันนี้กกินข้าวอินเรียบร้อยแล้วพี่น้องไยเฮาก็ลงมาอยู่แต่หัไม้พีแลวบาเนี้สี่ลกมาหาพักพ่อนนอนพักพ่อนก็วันนี้พี่น้องวอนนี้ก็ขอขอบเจือทุกท่านที่เฮามาเบิ้งคลิปเฮาตั้งแต่ต้นจนจ,นจบพี่น้องแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป